ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกเสาร์หนึ่งนะครับเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมเหมือนเดิมนะฮะอ่าวันนี้ก็มีกิจกรรมของพี่น้องเสื้อแดงนะครับมานะฮะตอนนี้ อ่ะ ก็เห็นว่าวันนี้นะครับผมจะมีสสในเขตกรุงเทพนะครับผมของพรรคเพื่อไทยนะก็จะมาร่วมอ่าร่วมกิจกรรมนะฮะ กรณีของอ่าที่คุณทักษิณนะครับผมได้เข้าเรือนจำแบบ ที่ไม่ได้มีความยุติธรรมเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมบรรยากาศกันหน่อยดีกว่าครับว่ากิจกรรมวันนี้จะเป็นไงบ้าง แต่สิ่งที่เราจะเจอแน่นอนก็คือ ผมบอกเลยนะว่ามากับอ่ากิจกรรมกับคนเสื้อแดงนะครับผม ท้องอิ่มแน่นอนนะ เห็นว่าวันนี้ของกินเยอะด้วยนี่อ่าเขาก็ตั้งเวทีตั้งอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าเราจะเจอสสกทมคนไหนบ้างนะฮะไปไปเจอกัน อ่าก็มาถึงใน
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้มาเช้าเลย
มาเช้าหน่อย
โอเค
ช่วยกันเตรียมงานกัน
ได้ได้โอเคครับ อ่าวันนี้นะก็นะทุกคนนะมาช่วยกันตัดเตรียมงานนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะฮะเพราะว่า เราก็รู้อยู่นะครับว่าข่าวตอนนี้ออกมาเป็นไงบ้างนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่ขนาดยังไม่ทันแจกนะครับผมนี่มีนี่ขนมปังนะฮะโอ้ยผมแว่วๆว่ามาจากเพชรบุรีเลยนะครับอ่าใครอยากกินขนมปังก็มาได้เลยนะฮะนี่นะครับสวัสดีครับ <laughs> เอาเลยครับผม อ่าแล้วก็มีน้ำน้ำอะไรเนี่ย
น้ำมะนาวเพชรบุรีครับ
น้ำมะนาวมาจากเพชรบุรีเลยโอ้โห
ทานทานขนมปังไหมครับคนแปลกหน้าครับ
มาเยอะจริง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวขอถ่ายอ้าว
พี่ให้มึงไม่เอาหมายความว่าไง
โอ้ให้มาก็ต้องรับแล้วโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เกติมแล้ว นะ อร่อยไหมล่ะ <laughs> นี่ฮะก็มาจากเสื้อแดงเพชรบุรีนะครับผมนี่ก็มากันไกลอยู่นะครับทุกคนก็ตัดเตรียมงานนะนี่ไอติมนะครับผม สนับสนุนโดยสสเดวิดนะฮะอ่าว่าที่ผู้สมัครสสเดวิดนะครับ นี่ ของทางพรรคเพื่อไทย นี่ โอ้โห สนับสนุนโดยใครเนี่ย ชัดเจน เอาเลยครับ อ้าว ครับ โอเคเนี่ยเราพามาดูของกินก่อนเลยเห็นไหมบอกแล้วมากับเสื้อแดงนะไม่มีอดนะฮะมีแต่อิ่ม
เป็นพะโล้
นี่อะไรครับเนี่ย
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้เหรอครับโอ้โหยังไม่ได้ทำเลย อ๋อกำลังจะทำ
นี่เสร็จแล้วค่ะ
เออหือ
นี่
โอ้โหเดี๋ยวต้องมาจัดซะหน่อยละ
ทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบ
โอ้สี่ร้อยยี่สิบฟองนะโอ้โหสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวมาได้ค่ะ
ได้ครับผมโอเค <laughs> นี่ทุกคนยังไม่ทันไรก็ได้ขนมปังมาแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ไอตรงไอติมนะฮะมาเต็มนะครับผมนะ นี่นะฮะ อ่า นี่ นี่ครับใครกินข้าวก็มากินข้าวก่อนได้เลยมีข้าวอะไรบ้างครับเนี่ย
ไม่มีขนมจีน
โอ้ นะขนมจีนไข่ ข้าวก็มีเนาะกับข้าวนะ
อ้าวน้องทีรี
ครับสวัสดีครับ <laughs> นี่
เจอกันที่ไหนไปเลย
อย่ามัวแต่สวย
เอ่ออ่านี่นะใครอยากกินข้าวก็กินข้าวได้ขนมจีนก็มีนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ มากันเยอะเลยนะฮะนี่เราเจอ เจ้าของไอติมแล้ว
ครับผม
เจอเจ้าของไอติมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> วัน
ยินดีรู้จักนะครับก็ผู้สมัครนะครับสสกทมเขตสองนะครับผมเดวิดมัคคณพงศ์ครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับผมอ่าเจอเจ้าของไอติมแล้ว
ครับผม
มีอะไรบอกได้นะคะบอกเป็นข้อมูลก็ไม่ได้นะคะก็จะได้ไปสร้างนโยบายดรเดวิดสุดยอดค่ะ
ทุกคน <laughs>
ครับผมฝากฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม ฝากด้วยครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า เอ๊ะเอ๊ะคุณหน้าคุ้นตากัน
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ โอ
ไอ้ติมครับ
โอ้ได้เลย
นี่ไอติมมาแจก
ได้เลยครับผมครับ
เออทานด้วยกันครับ
ครับ อันน่ะคุณหน้าคุ้นตา คนนี้คุณหน้าคุ้นตาเข้าไปใหญ่
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหน้าคุณตาเหมือนกัน
<laughs> แนะนำตัวเลยครับอ่า
พุทธิพงษ์เรียนสุวรรณนะครับแปง
อ่าเราต่อแปลกนะครับ
เป็นผู้สมัครเขตบางซื่อนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแจกทั้งซาลาเปาแล้วก็น้ำสี
แจกซาลาเปากับน้ำสีนะอ่ะ
ซึ่ง ซาลาเปาหมดไปแล้ว
หมดแล้ว
หมดไปแล้วใช่ครับขายดีมากเลย
<laughs> ขายเดี๋ยวขายเลยเหรอเอามาขายเลยเอามาเอามา
ก็ ดีมาก หมายถึงว่าแจก คนกินเยอะมาก
อ๋อโอเคโอเคครับ
ก็ รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้นะครับเพราะถือเป็นครั้งแรกของผม
ครับผม เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานเลยเนาะโอเค
ก็จริงๆก็หนึ่งมารับฟังปัญหาสองก็คือมาพูดคุยปัญหาที่ประชาชนเนาะ
ครับ
สามก็คือว่าเราจะ ทำยังไงที่จะให้ประเทศพัฒนาขับเคลื่อนเป็นประชาธิปไตยกินได้
ครับ
สี่ก็คือเป็นกำลังใจให้ท่านทักษิณ
ครับผม โอเค
ก็ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
ครับผมฝากสสแปงด้วยนะครับผมพุทธิพงศ์อินทรสุวรรณนะฮะเขตเจ็ด
เขตเจ็ดบางซื่อดุสิต
บางซื่อดุสิตครับผมโอเค
ดุสิตเฉพาะแขวงถนนนครชัยศรี
เฉพาะแขวงถนนเลยนะ
ถนนนครชัยศรีครับ
ถนนนครชัยศรีนะครับโอเคครับขอบคุณครับ อ่า
กำลังเดินทางมาทำไมอ่ะ
วันนี้ก็คือสสเดวิดนะฮะเจ้าของไอติมกะทิของเรา
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมนะครับผมวันนี้เรามาเอาไอศครีมนะครับมาให้กับพี่น้องเสื้อแดงนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ทักษิณนะครับผมเพื่อให้ทุกท่านนะครับมีกำลังใจแล้วก็เย็นสดชื่นครับของวันนี้ครับ
นะครับผม นะ เดี๋ยววันนี้ต้องลองต้องลองได้กินทั้งอันแล้วแหละ นะ
เอาไปไม่ติดเอาไป
ติมอ่ะ
อย่าลืมเขตปทุมวัน
นะ
เขตสาครเขต เขตเขต
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถามคน
อ่า
ทิวลิปหรือ
ใช่
ใช่ไหม
เขตจอมทอง
ใช่เองผมเอง
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
คนดัง
<laughs> วันนี้วันนี้ผมต้องได้กินอุ้ยโทษนะครับวันนี้ผมต้องได้กินไอติมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปกินกล้วยทอดนะเดี๋ยวไปกินกล้วยทอดนะ
มาต่อกันเลย อ่าได้กล้วยทอดอีก
เพราะเพราะ ชอบ ดูทุกวัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แต่แต่เมื่อไหร่จะทำให้
โอ้โห เราก็ต้องสู้กันไปเรื่อยๆแหละครับ
ไอ้ไอ้หนูในรูปูน่ะ
นะ ฮะ ครับ
ขอติมอันหนึ่ง
ขอสักโคนนะ
ภาษาขอเขตยี่สิบหก
เออ ขอสักโคนได้ไหมเนี่ย ขอสักโคนได้ไหม
ได้สิ
<laughs> วันนี้ผมต้องได้กินแล้วเนี่ยมามากี่ครั้งไม่เคยได้กินเลยนะ นี่ นะฮะ เรามีทีมมาตักนะครับผม โอ้โหไอติมกะทิแม่ อุ้ยใกล้หมดแล้วเนี่ย อ่าโอเคครับ ไม่ต้องโรยถั่วไม่ต้องโรยถั่วนะขอบคุณครับ นี่ทุกคนได้ไปแล้วไอติมกะทิเป็นไง เออ ได้มาแล้วทุกคนไอติมกะทิ <laughs> วันนี้ได้กินแล้วนะ มานี่ไม่แบบไม่ไม่เคยทานนะมัวแต่มาถ่ายนะอ๋อ อืม กะทิจริงๆ <laughs> ก็กะทิเนาะ
อยู่บางเขน
นะ
ถ้าโดนเรียกมาแทน
โอเคครับทุกคน ก็มีซุ้มมีหลายซุ้มนะขนมปังก็มี นะครับ แล้วก็นี่ฮะ มวลชนจากสิงห์บุรีนะครับนี่ อ่าจากสิงห์บุรีเลยนะฮะมา ก็นี่ฮะ อ่านะฮะ วันนี้มวลชนมาเยอะมากนะทุกคนเพราะว่าเราต้องเรียกความยุติธรรมนะครับให้กับท่านทักษิณนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ท่านโดนเนี่ยมันมันหนักหนาเหลือเกินนะครับ โดนกลั่นแกล้งนะ สุดๆนะฮะโดนกลั่นแกล้งไม่เท่าไหร่นะครับโดนปล้นเงินอีกโอ้โหนี่มัน เหลืออดจริงๆนะฮะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กันครับเดี๋ยวขอตัวไปกินไอติมก่อนไปแล้วเดี๋ยวถ่ายที่เหลือให้ดูอีกนะ
ปรากฏตัวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวตอนเที่ยง อ่ะเรามีบางซื่อด้วย นะแต่ตอนเที่ยงคนจะเยอะนะจะรอถึงเที่ยงไหม เที่ยงคนจะเยอะอยู่อ่ะขอขอว่าที่ผู้สมัครบางซื่อหน่อยเลยมา น้องอาร์ตจะได้ไปกินข้าวไปก่อนเอาตบมือหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ผม พุทธิพงศ์วีรวันนะครับ ผู้เสนอตัวสมัครลงรับเลือกตั้งของเขตเจ็ดบางซื่อนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาพบปะพี่น้องชาวเสื้อแดงนะครับ ไม่ว่าจะมา ทุกท่านที่มาจากที่ใกล้ที่ไกลนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านด้วยนะครับ ว่าพ่อใหญ่ของเราอยู่ข้างในนะครับ คนรอไม่ท้อนะครับ คนสู้ก็ไม่ทิ้ง นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านด้วยครับเขตเจ็ดบางซื่อดุสิตบางซื่อยุคใหม่เพื่อไทยเท่านั้นครับผม เรื่องนโยบายนะครับ ก็จะพยายามผลักดันทุกท่านที่ผมได้สอบถามปัญหาจากพี่ๆที่ว่ามาจากอ่างทองหรือที่ใดก็แล้วแต่นะครับ เรื่องหวยเกษียณเรื่องของแก้หนี้ครัวเรือน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ก็ยังไงฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
อ่าวันนี้นะมีดนตรีมาเล่นด้วยนะครับเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะฮะนี่อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ไป ไปมีดนตรีมาเล่นด้วย ใครยังไม่มารีบมานะครับ อาทิตย์นี้ต้องบอกเลยว่าทำไมถึงแบบว่าเอ๊ะดูเหมือนจัดเยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะพี่น้องเสื้อแดงนะฮะเพราะว่า คือมันเป็นอาทิตย์ที่อย่างที่ผมบอกครับ เราอ่ะโดนกระทำเราโดนกลั่นแกล้งมาโดยตลอดนะครับสำหรับ คนเสื้อแดงนะฮะ อ่าแล้วท่านทักษิณอย่างเงี้ยขนาดเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วอ่ะ ยังโดนเอาคดีเก่าๆที่ตัดสินมาแล้วมายัดอ่ะนะฮะ ขนาดมติแปดต่อสอง ก็ยังไม่วายที่จะโดนยัดคดีอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็แต่ว่าเรื่องหนึ่งสองเนี้ยคือออกมาเดี๋ยวก็ต่อสู้กันไปตามกระบวนการครับแต่ว่ามัน มันก็ไม่ควรไง และที่สำคัญนะครับ ไอ้เรื่องหุ้นเนี่ย หุ้นกู้เนี่ยภาษีเนี่ย โอ้ยคือตามหลักการอธิบายไม่รู้จะอธิบายไงนะครับก็ ต้องฝากไปนะถ้าเกิดท่านทักษิณโดนนะในเรื่องนี้นะไอ้เรื่องเงินที่ต้องชดใช้เขาเนี่ยไอ้พวกที่ซื้อขายหุ้นทั้งหลายนะไอ้พวกแบบคนรวยๆที่ขายหุ้นซื้อหุ้นกันนะมึงไปเสียภาษีด้วยนะครับอย่ากระทำกับคนคนเดียวนะ เออ เนี่ยแหละครับก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเสื้อแดงเขาถึงต้องมารวมกันแสดงพลังกันเยอะในวันนี้นะครับผม นะเราโดนกลั่นแกล้งกันเยอะจริงๆครับแต่ไม่อยากจะให้ทุกคนเสียกำลังใจนะครับผมทางออกมันมีเสมอครับ เพียงแค่เราเข้าคูหานะและกาเพื่อไทยแม่งเลยสองใบนะฮะ ใครมันจะให้เงินมาช่างแม่งฮะรับเงินมันไว้แต่เราก็กาเพื่อไทยเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวบรรยากาศตอนเที่ยงนะครับก็จะมีอ่าในเรื่องแบบเสวนานะฮะก็จะมีสสขึ้นไปพูด บ้างนะครับผมเสวนาคนเสื้อแดงนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนั้นดีกว่าอ่า
สำหรับคนที่มาประจำ
ตอนนี้นะครับก็มีหนังสือมาแจกฟรีนะครับนี่อันนี้เป็นหนังสือของโทนี่วุฒซัมนะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องค่ารถ
ขอเอามาแผ่นอ๋อ
นะครับ ให้มาเข้าแถวอยู่หน้าของเลยจากไปเลยครับ
ครับ นี่ครับ เล่มนี้เลยฮะวันนี้แจกฟรีหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเล่ม
ใครที่มีปัญหาค่ารถนะครับ
นะครับ
ส่วนใครที่มีปัญหาจะมาเข้าแถวนะครับจะมาเข้าแถว
ใครที่ อ่าท่านวรชัยเหมะ
ให้คนที่มีปัญหาเรื่องค่ารถ
อ่า อันนี้ของท่านวรชัยเหมะนะครับ
นะครับ มาเข้าแถว
มาแจกนะ
นะครับ
หนึ่งร้อยเล่มนะครับ
ผมรับ
หนึ่งร้อยเล่มนะ
ผมรับสี่สิบคนครับสี่สิบคน
อันนี้ของของพ่อใหญ่โทนี่วูดซัมนะครับผมแล้วก็มีเสื้อด้วยนะฮะอ่ะ
นะครับ อ่านับหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะถ้าใคร ถ้าใครอยากได้ก็เอ้ยให้ให้ผมเลยเล่มหนึ่งขอบคุณมากครับนี่ ผมไม่ได้ใช้สิทธิ์อินฟูนะ แต่เขาให้ ขอบคุณมากครับนี่ผมก็อยากได้มานานแล้วนะเล่มนี้อ่ะ นะวันนี้ก็จะมีพี่น้องเสื้อแดงทุกคนนะครับผมนะร้อยเล่มเท่านั้นนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีอ่าแจกเสื้อนะครับ เมื่อกี้
ตามกติกานี่นะ
<laughs> นะของพี่เงาะของพี่เงาะนะฮะสนับสนุนโดยพี่เงาะวรชัยเหมะนะครับผมตรงนี้นะ อ่าของ อ่าแล้วก็พี่ก่อแก้วพี่กุลทองนะครับมาด้วยนะวันนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะอยู่บนเวทีนี่ นะเห็นพี่ก่อแก้วไหมครับนี่มาด้วยนะอ่า
ให้คนมาไกลหน่อยเด้อ
อ่าอ๋อ อัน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 นี้พี่ก่อแก้วเขาแจกเสื้อใช่ไหม
จ้า
อ๋อโอเค
รถมานะ
นานอ่ะ
ค่ารถไฟมาค่ะ
เสียค่ารถไฟมาจ้าอ่านะนะรถไฟมานะอยากได้เสื้อเนาะโอเคครับ
รถไฟมาจ้ะ จ้า อยากได้เสื้อใส่เป็นสัญลักษณ์
อ่า ครับผมก็เป็นเสื้อนะฮะพี่ก่อแก้วเอามานะส่วน หนังสือเล่มนี้นะครับพี่เงาะวรชัยเหมะนะครับ
แจกนะฮะ
อ่า แจกนะครับผมหนึ่งร้อยเล่มเท่านั้นนะอ่าทุกคนก็วันนี้เสื้อแดงใครมาแล้วได้ของไปก็ยินดีด้วยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสุดท้ายนี้ครับก็ ขอบคุณ พี่น้องลุงป้าน้าอาคนเสื้อแดงครับที่ วันนี้มาให้กำลังใจกันครับ ก็ฝากติดตามขอบคุณมากครับ
เอาขอเสียงใจโยโห่ร้องให้แกนนำคนเสื้อแดงหน่อยเร็ว เอาดังดัง ดัง ดังดังไปอยู่เรือนจำเลย
นี่ครับวันนี้นะครับพี่โด่งก็มาด้วยนะครับผมอ่า นะฮะนี่ พี่โด่งเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่นะ นะครับ นี่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ด้วยอ่ะ
ชน ยึดทั้งสามอำนาจเป็นของตัวเองใช่ไหมใช่ นี่คือปัญหาแต่วันนี้ถามว่ามันยึดสามอำนาจเป็นของมันหรือยัง เป็นหรือยัง ไม่รู้ตัว <laughs> มันยึดไปนานแล้วยังไม่รู้อีก เนี่ยมันรู้เนี่ยมันนั่งคิดเนี่ยโอ้ ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระปปช อ่า อะไรอ่ะกฤษฎีกา อัยการ ปรากฏทั้งหลายทั้งปวงนี้มันมาจากไหนพี่น้อง ไอ้องค์กรเหล่านี้มาจากไหน มาจากสว สวเมื่อก่อนเป็นของไอ้ป้อม สมัยนี้ถ่ายเลือดมาเป็นของไอ้เน
อ๋อเหรอ
เอ้าทีนี้ไอ้องค์กรอิสระเหล่านี้ทุกวันนี้มีอำนาจเหนือสามอำนาจ โดยเฉพาะอำนาจบริหาร ถามว่าวันนี้นายก จะแจกเงิน นายกจะทำอะไร รัฐบาลจะทำอะไรจะแต่งตั้งคนนั้นคนนี้ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ยอมทำได้ไหม ทำได้ไหมครับ ตอนเนี้ยมันยึดอำนาจมาสองนายกแล้วยังไม่รู้ตัวนี่ มันยึดเศรษฐาไปแล้ว ใครปลดเศรษฐา ใครปลด
อ่าโอเคครับทุกคนวันนี้ก็กิจกรรมก็ประมาณนี้นะก็จะมีเสวนาเนาะมีอาสสมานะครับในช่วงแรกเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่เสวนาด้วยนะเพราะว่าอาท่านสสนะครับก็จะติดธุระนะครับในเรื่องการลงพื้นที่รับฟังปัญหาชาวบ้านนะฮะก็วันนี้มีคุณก่อแก้วพิกุลทองมาด้วยนะครับผมนะมีเสื้อมาแจกนะครับแล้วก็มีหนังสือนะใครได้หนังสือได้เสื้อไปยินดีด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะอ่ะก็ยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเก็บบรรยากาศมาให้ทุกๆอาทิตย์นะฮะถ้าเกิดผมว่างนะ <laughs> แต่ส่วนมากจะว่างนะฮะอ่ะนะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ